สวัสดีครับพบผมนะฮะโตโตทอยนะฮะคลิปนี้มาซ่อมแม็คโครนะฮะลูกค้าส่งมาเนี่ย ตัวนี้หลายอาการเลยนะฮะก็คือดูจากการเล่นนะครับ บุ้งกีไม่ทำงานนะตัวยกก็ยกได้อยู่ดัง เซอร์โวแขนทำงานนะฮะตัวเดิน ไม่ทำงานข้างหนึ่งนะตัวนี้ไม่ทำงานนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ตัวนี้เดินก็กึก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  เห็นไหม หลายอาการนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะฮะ สภาพก็โหสมบุกสมบันนะฮะในการเล่นมาเนี่ย วิธีการนะครับในการแกะนะเราก็พลิกท้องออกมา มันจะมีน็อตทั้งหมด6ตัว นะครับ ถอดน็อตมันออกมา มาดูข้างในก่อนนะฮะ สภาพเล่นมาคุ้มมากครับนี้น่าจะลุยลูกรังมา รับเหมามาเยอะ นะครับมันจะมีน็อตทั้งหมด6ตัว สำหรับคนที่ไม่เคยซ่อมนะฮะลองดูนี้เป็น แนวทางได้ครับ เมื่อเราแกะน็อต6ตัวนะฮะเราก็สามารถที่จะถอดฝาแบบนี้ออกมาได้ โอ้โห ข้างในอย่างเละเลย ปิดสวิตช์ก่อน นะครับ คือ รถพวกนี้นะครับให้ดีนะครับ โดนฝุ่นแบบนี้ได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะแต่ว่าอย่าให้โดนน้ำน้ำอาจจะ ทำให้แผงวงจรเนี่ยมันพังได้เพราะว่ามันไม่ได้ซีลอะไรนะครับไม่ได้ทำ ก็เรียกว่ากันน้ำไว้นะครับ โอ้โห จะคุ้มค่าซ่อมหรือเปล่าครับเนี่ยนะแต่ถ้าซื้อกับผมมาฟรีค่าแรงนะครับ ค่าแรงที่ผมนั่งทำให้เนี่ยแบบผมมาอย่างเละเนี่ยก็ฟรีให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ รื้อก่อน อันดับแรกเราดูบุ้งกีครับว่าทำไมมันไม่ทำงาน อันนี้จะเป็นสาย เขาเรียกว่าสาย limit นะครับ นี่สายพวก บุ้งกีกับ arm ถอดออกมาก่อน วิธีต่อไปนะเราต้องถอดตรงนี้ออกเห็นไหมฮะมันจะเป็นหมุดอยู่ตรงนี้ก็คือดึง นะใช้หลักการดึง ลักษณะนี้นะครับดึงออกมานะ ก็ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ ลูกค้าคนนี้ก็โมดิฟายมาเยอะนะครับอันนี้ก็ติดกาวมาเนี่ยประเด็นของผมอยู่นี้ พอมันติดกาวมันจะเอาไม่ออกนะเนี่ยนี่ก็ แต้มหัวมาไม่รู้ใส่อะไรไว้ในแข็งๆนะครับมันเอาไม่ออกเนี่ยตรงนี้ ทำงานตัวนี้ไม่ทำงานเราต้องถอดเช็คนะครับ วิธีการเราก็ถอดน็อตออก สภาพเละมาก เละแค่ไหนก็ต้องทำนะครับ คันนี้ คนขับน่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะ ขับเสร็จไม่ล้างเลยนะฮะล้างหน่อยก็ดีนะครับ ล้างหน่อยก็ดีนะเวลาเล่นเสร็จนะครับ ถอดน็อตออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถอดน็อตตรงนี้ นะฮะ เป็นสลักอยู่น็อตยาวนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมา ลักษณะนี้ จากนั้นเราก็แกะ ฝานี้มันออกมา แกะฝาออกมาเพื่อที่จะมาดู ว่าทำไมบุ้งกี่มันไม่ทำงานนะครับ นะครับ ข้างในจะเป็นลักษณะนี้ ตรวจเช็คอันดับสายก่อนเลยนะครับว่ามีสายขาดเลยหรือเปล่า สายก็ไม่ขาด สายไม่ขาด ตัวนี้มันเป็นเหล็กเห็นไหมฮะ เฟืองเหล็กตัวนี้เป็นตัว limit นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น limit นะครับ servo ตรงนี้ทำงานอยู่นะฮะ limit ตรงนี้นี่ก็เป็น limit ของมันนะครับของฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูของบุ้งกี ว่าทำไมมันถึงไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้แกะไม่ได้แล้วจะแกะออกยังไงนะ โอเค ถอดออกก่อน ปัญหาของเขาคือตัวบุ้งกี ฝั่งนี้ไม่ทำงานถ้าให้วิเคราะห์สาเหตุนะน่าจะสายขาดหรือไม่ก็มอเตอร์ไหม้ สุดยอดมากครับคันนี้ ยิ่งเยอะประสบการณ์ยิ่ง นี่เราก็ใช้ประแจบล็อก ไม่ใช่ตัวนี้ บล็อกเล็ก ไม่ใช่ หาวิธีถอดก่อน ประแจบล็อก ทางร้านรับซ่อมนะฮะสำหรับคนที่เล่นรถแมคโครของ Huina นะฮะ1550 1593 1594เนี่ย ก็รับซ่อมทุกรุ่นนะครับ ใช้แจบล็อกเบอร์ 5.5 นะครับ ตัวนี้ถอดออกมาเป็นลักษณะ อันนี้ให้หายนะครับตัวนี้หาซื้อยากนะครับจะเป็น น็อตสี่เหลี่ยมเนี่ยหาซื้อยาก โอเค ต่อไปปัญหาของเราจะเอานี้ออกยังไงนะครับ ลูกค้าเขาไม่รู้ว่าใส่อะไรไว้เนี่ย ยิงกาวหรือเปล่า ปัญหาอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามันหัก ทางร้านจะพยายามซ่อมให้นะครับ ตัวไหนที่มันซ่อมได้พยายามซ่อมให้แต่ว่าถ้าวิเคราะห์แล้วว่ามันซ่อมไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้อะ <laughs> อ๋อจะรูดหรือเปล่า หัวน็อตตัวเมียหาย หรือว่ามันรูดหรือว่ามันหัก ได้แล้ว แกะออกมาดู ยังไม่ออก มาข้างใน แล้วทำไมถึงไม่ทำงาน สายก็ไม่ขาด อ้าวสายขาดจริงๆด้วยนี่เห็นไหมครับ เนี่ย สายขาด นี่ ดีเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สายขาดเราก็บัดกรีสายใหม่แค่นั้นเอง โหรื้อมาเยอะเลย เซอร์โวไม่เสีย นะครับตักได้ละ จบปัญหาไปหนึ่งสายขาด มาดูเรื่องล้อโอ้โหสภาพ เราจะประกอบถูกหรือเปล่านะโอ้โห เละเทะ ตัวล้อฝั่งนี้ไม่ทำงาน โอ้โห สายพานยืดแล้วนะเดินเยอะ ตัวนี้นะฮะที่ไม่ทำงานเนี่ยมันเป็นสายของชุดนี้ นี่คือสาย ของเส้นนี้นะครับ ถ้าให้เดานะ โอ้ถอดลึกเลยอะ ตัวนี้คือถอดลึกเลย เต็มเลย โอเคถ้าให้เดาน่าจะเป็นตัวมอเตอร์ ตัวเนี้ย เสีย มอเตอร์ตัวนี้เสีย อาจจะต้องถอดพวกเนี้ยมันต้องถอดเพจล่างออก นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ดูมันจะเละขนาดไหน บอกได้คำเดียวว่า ไม่เจอเละๆแบบนี้มานานแล้วครับ ที่ทำไม่ต่อมาความง่ายครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ทำงานสายไม่ขาดแสดงว่าเราเปลี่ยนขา ตัวนี้ไม่ขาดเลยขาดเลยไม่มาขาด โอเคพอที่ผมว่าขาดเลยโอ้โหไม่ควร เดี๋ยวโอ้โห นะครับไม่ได้นะ ไม่ขาดเลย ไม่ขาด ไม่ ไม่ โอเค โอเคแล้วโอ้โหหายแล้ว เยี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอใส่น็อตก็เสร็จเรียบร้อยละก็คืนชีพ โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ